สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Filmment รีวิว นะครับ และภาพยนตร์ที่เราจะนำมารีวิวกันในวันนี้ก็คือ The Accountant ทู เรื่องราวของคริสเตียน วูฟ นักบัญชีและสุดยอดนักแก้ปัญหา ถูกตามตัวให้มาไขปริศนาครั้งใหม่ เมื่อคนรู้จักของเขาถูกฆาตกรรมโดยจับมือใครดมไม่ได้ ยิ่งขุดลึกมากเท่าไหร่ คริสเตียนก็ยิ่งเจอกับเรื่องราวที่ดำมืดมากยิ่งขึ้น นั่นจึงทำให้เขาต้องขอความช่วยเหลือจากแบร็กสตัน น้องชายที่ห่างเหินของเขา และแมรี่เบธ เจ้าหน้าที่ระดับสูงของสหรัฐ เพื่อร่วมมือกันในการค้นหาคำตอบของทุกปริศนาให้ได้ ความทรงจำเดียวของผมต่อภาพยนตร์เรื่อง The Accountant ภาคแรก คือมันไม่ได้เป็นภาพยนตร์ที่ขายฉากแอคชั่น เหมือนอย่างที่มันเนี่ยโฆษณาเอาไว้ในตัวอย่างภาพยนตร์นะครับ ในทางกลับกัน มันเป็นภาพยนตร์อาชญากรรมสืบสวนสอบสวน และมีการเฉลยความลับบางอย่างของตัวละครเอาไว้ในช่วงองก์สุดท้ายครับ ซึ่งในภาพรวมแล้ว มันก็นับเป็นภาพยนตร์ที่มีคุณภาพอีกเรื่องหนึ่ง แม้ว่ามันอาจจะไม่ได้ติดตรึงอยู่ในความทรงจำมากนักก็ตามนะครับหลังจากผ่านเวลาไปกว่า เก้า ปี ผู้กำกับภาพยนตร์อย่าง Gavin O'Connor กลับมาสานต่อเรื่องราวที่เขาเริ่มต้นเอาไว้อีกครั้งในภาพยนตร์ภาคที่สอง ซึ่งในภาคนี้ตัวหนังเลือกแสดงตัวอย่างชัดเจนนะครับว่า เรื่องราวทั้งหมดนั้นถูกต่อยอดจากความสัมพันธ์ระหว่างพี่น้องของตัวละคร และก็ยกระดับความสัมพันธ์นี้ขึ้นมาเป็นแกนกลางในการดำเนินเรื่องครับ และหากจะว่าไปแล้ว นี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะครับที่ผู้กำกับภาพยนตร์อย่าง Gavin O'Connor เลือกจะเล่าเรื่องด้วยแนวทางแบบนี้ครับ โดยก่อนหน้านี้เขาเคยพาผู้ชมไปสัมผัสกับเรื่องราวของนายตำรวจที่ค้นพบความผิดของคนในครอบครัวของตัวเองใน Pride and Glory หรือสองพี่น้องนักมวยที่ต้องมาห้ำหั่นกันเองบนสังเวียนใน Warrior ดังนั้นมันจึงเป็นอะไรที่น่าจับตามองครับว่า The Accountant ทู จะพาพี่น้องนักฆ่าที่เหินห่างคู่นี้ดำเนินเรื่องไปในทิศทางไหน และพวกเขาต้องเผชิญหน้ากับอะไรในโลกแห่งอาชญากรรมอันดำมืดบ้างครับ The Accountant ทู นั้นเดินเครื่องด้วยจังหวะที่แตกต่างจากภาคแรกโดยสิ้นเชิงครับ จากภาพยนตร์แนวสืบสวนสอบสวนที่มีกลิ่นอายของทฤษฎีสมคบคิด ไขความลับของเรื่องราวด้วยตัวเลขทางบัญชี และก็ไม่ได้ตั้งอยู่บนสูตรสำเร็จของภาพยนตร์แอคชั่น ซึ่งจะต้องมีการปะทะกันเกิดขึ้นทุก สิบห้า นาทีนะครับ ในภาพยนตร์ภาคนี้พลิกกลับด้านแบบแทบทุกอย่างเลยครับ โดยแม้ว่าเนื้อหาหลักของภาพยนตร์นั้นจะโคจรไปยังโลกที่มืดมนมากขึ้นกว่าเดิม แต่ด้วยโทนและก็จังหวะการเล่าเรื่องของ The Accountant ทู ได้ถูกปรุงใหม่ให้มีความเป็นภาพยนตร์ขายความบันเทิงมากขึ้น มีฉากแอคชั่นเยอะและก็หลากหลายมากขึ้น ไม่ได้เป็นเพียงแค่การซุ่มยิงจากระยะไกลเพียงอย่างเดียวอีกต่อไปแล้วครับ นอกจากนี้ภาพยนตร์ยังลดระดับความขึงขังจริงจังของภาพยนตร์ภาคแรกลงอย่างชัดเจนครับ ความเป็นภาพยนตร์ฟิล์มนัวที่เข้มข้นถูกเปลี่ยนรสชาติให้ฉูดฉาดและก็รับชมได้ง่ายมากขึ้น นอกจากนี้การเติมอารมณ์ขันให้กับเรื่องราว ไม่ว่าจะเป็นมุกตลกหน้าตาย การใช้คำพูดจิกกัด หรือการสร้างสถานการณ์ก็ตามนะครับ เราสามารถกล่าวได้เลยครับว่ามันเป็นอีกหนึ่งฟังก์ชันที่ทำงานได้อย่างยอดเยี่ยมของภาพยนตร์ภาคนี้ครับ ดังนั้นหากมองจากภาพรวมแล้ว The Accountant ทู คือผลงานที่มีความเอะอะมาเทิงขึ้นกว่าภาคแรกอยู่พอสมควรครับ แม้ว่าสไตล์การเล่าเรื่องนั้นจะเบาสมองมากขึ้น แต่ในเชิงของเนื้อหาแล้ว มันกลับซับซ้อนและก็หนักหน่วงมากขึ้นกว่าเดิมซะอีกครับ เนื่องจากโครงเรื่องของภาพยนตร์นั้น ได้ทำการผูกโยงปริศนาต่างๆเอาไว้ด้วยกัน ทั้งเรื่องราวของมือสังหารลึกลับ การตามหาครอบครัวที่สูญหาย กระบวนการค้ามนุษย์ และการกู้คืนความสัมพันธ์ที่เหินห่างของตัวละคร เมื่อทั้งหมดที่กล่าวมาถูกยัดลงในกรอบเวลาราว สอง ชั่วโมงของภาพยนตร์ จึงทำให้การตามหาความจริงของตัวละครในเรื่อง สร้างความสับสนจนผลักให้ผู้ชมนั้นออกจากเรื่องราวไปในบางช่วงบางตอนด้วยนะครับ เนื่องจากความอัจฉริยะของตัวละครนั้น มักจะทำให้พวกเขาสามารถปะติดปะต่อเรื่องราวได้ในหัวของตัวเอง หากแต่ภาพยนตร์กลับหลงลืมที่จะพาผู้ชมไปร่วมค้นหาคำตอบเหล่านั้นด้วยครับ และหากว่ากันตามตรงแล้ว ตัวผมเองเนี่ยไม่ได้เข้าใจคำตอบที่ตัวหนังมอบให้อย่างสมบูรณ์ซะด้วยซ้ำไปครับ ผมไม่สามารถหาแรงจูงใจของตัวละครได้ โดยเฉพาะกับฝั่งวายร้ายของเรื่อง ซึ่งตัวหนังเนี่ยเลือกที่จะไม่กำหนดวายร้ายหลักขึ้นมาเป็นตัวเป็นตน นั่นจึงทำให้ผู้ชมไม่มีความรู้สึกทางอารมณ์ให้ยึดเหนี่ยวในด้านตรงข้ามของตัวละครหลักเลยครับ หรือพูดง่ายๆ ผู้ชมไม่รู้เลยครับว่าตัวละครนั้นกำลังพยายามเอาชนะใคร หรือเราในฐานะผู้ชมนั้นต้องรู้สึกโกรธเกลียดใครในเรื่องนี้กันแน่ แม้มันจะฟังดูเป็นเรื่องที่นามธรรมนะครับ แต่หากลองจินตนาการถึงภาพยนตร์แอคชั่นแนวล้างแค้นสักเรื่องหนึ่งที่ดูมาตั้งแต่ต้นจนจบแล้วเนี่ยเรายังไม่รู้เลยว่าความแค้นของตัวละครคืออะไร และเขาพยายามจะคิดบัญชีกับใครกันแน่ ผมเชื่อว่าทุกท่านเนี่ยก็น่าจะเข้าใจในสิ่งที่ผมต้องการจะสื่อสารมากขึ้นนะครับ นอกจากนี้อีกหนึ่งการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญมากของภาพยนตร์ภาคนี้ คือตัวละครเนี่ยไม่ได้ใช้ทักษะทางคณิตศาสตร์และการบัญชีของตัวเองในการแก้ปัญหาในหนังอีกต่อไปแล้วครับ ซึ่งในมุมหนึ่งก็ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าตัวหนังได้สูญเสียหนึ่งในจุดเด่นที่น่าจดจำของตัวเองไปโดยสิ้นเชิงครับ อย่างไรก็ตาม ปัญหาข้างต้นที่กล่าวมานี้สามารถมองข้ามได้ด้วยเคมีที่ดีของตัวละครครับ ฉากแอคชั่นในองก์สุดท้ายของภาพยนตร์นั้น เรียกได้ว่าทั้งมันและก็บ้าดีเดือดมากๆนะครับ แต่ถึงกระนั้นฉากที่ผมชอบมากที่สุดของภาพยนตร์เรื่อง The Accountant ทู กลับเป็นฉากที่มันไม่ได้เกี่ยวข้องกับปืนหรือว่าการต่อสู้เลยครับ แต่มันคือฉากที่พี่น้องอย่างคริสเตียนและก็แบร็กสตันได้ใช้เวลาร่วมกันมากกว่าครับ การกลับมาร่วมเฟรมกันของทั้งสองตัวละครทำให้ The Accountant ทู มีความเป็นภาพยนตร์แอคชั่นแบบคู่หู ซึ่งก็มักจะเป็นการประกบคู่กันของตัวละครที่มีลักษณะนิสัยตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิงครับคริสเตียนวูฟนั้นเป็นอัจฉริยะที่มีความสุขุมลุ่มลึก และก็เลือกจะปฏิบัติภารกิจของตัวเองอย่างเป็นระบบ ในขณะที่แบร็กสตันนั้นดิบและก็ห่ามกว่าครับ เขาพร้อมจะใช้วิธีการที่ทุกคนคาดไม่ถึง เพื่อให้ได้มาซึ่งผลลัพธ์ที่เขาต้องการอยู่เสมอครับ นอกจากนี้การที่ตัวละครทั้งสองคนนั้นเป็นพี่น้องที่ไม่ได้พบเจอกันมานานหลายปี ยังทำให้ความสนิทสนมของพวกเขามีช่องว่างที่รอการเติมเต็มครับ ความแตกต่างอย่างสุดขั้วของทั้งคู่ได้ทำให้พวกเขาทั้งรักทั้งเกลียดกันอยู่ในที แต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตาม ตัวหนังก็ได้แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนนะครับว่า ความผูกพันแน่นแฟ้นของพวกเขา มันเป็นสิ่งที่ตัดไม่ขาดครับ และการได้เฝ้ามองช่องว่างของตัวละครนั้น มันค่อยๆแนบชิดกันมากขึ้น มันก็นับเป็นความอิ่มเอมทางการรับชมของภาพยนตร์ จนทำให้ผู้ชมเนี่ยสามารถมองข้ามความซับซ้อนเกินจำเป็นของเรื่องราวไปได้อย่างไม่น่าเชื่อครับ โดยสรุปแล้วภาพยนตร์เรื่อง The Accountant ทู เป็นการขยายโลกของตัวเองให้กว้างขึ้นกว่าหนังภาคแรก โดยเฉพาะการหยิบเอาความสัมพันธ์ระหว่างสองพี่น้อง มาเป็นแกนกลางในการดำเนินเรื่อง รวมไปถึงการพาผู้ชมไปทำความรู้จักกับกลุ่มคนยอดฝีมือหลังคอมพิวเตอร์ ซึ่งคอยเป็นมือขวาให้กับคริสเตียนวูฟในการทำภารกิจมาโดยตลอดครับ นอกจากนี้รสชาติต่างๆของหนังยังจัดจ้านมากขึ้น ทั้งในแง่ของฉากแอคชั่นที่สเกลใหญ่ขึ้นกว่าเดิม รวมไปถึงการแต่งแต้มเสียงหัวเราะให้กับเรื่องราวได้อย่างเป็นธรรมชาติ ทำให้ภาพยนตร์ภาคนี้มีความเป็นหนังป๊อปคอร์นมากขึ้นกว่าภาคแรกอย่างชัดเจน แต่ในขณะเดียวกัน มันก็ไม่ลืมที่จะใส่หัวใจให้กับกลุ่มตัวละครหลัก จนทำให้ผู้ชมหลงรักและก็พร้อมจะเอาใจช่วยได้สำเร็จครับ โดยส่วนตัวแล้วผมมีโอกาสได้รับชมในระบบ โฟร์ ดี เอ็กซ์ ซึ่งก็สามารถตอบโจทย์ความเป็นหนังแอคชั่นของหนังภาคนี้ได้เป็นอย่างดีครับ โดยเฉพาะระบบสั่นโยกของเก้าอี้ที่ทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพมากๆ ใครที่อยากลองเปิดประสบการณ์ใหม่ๆของการรับชมในระบบ โฟร์ ดี เอ็กซ์ ผมว่าภาพยนตร์เรื่อง The Accountant ทู เนี่ยเป็นตัวเลือกที่ไม่เลวเลยนะครับ สุดท้ายนี้ผู้กำกับภาพยนตร์อย่าง Gavin O'Connor ได้ให้สัมภาษณ์เอาไว้นะครับว่าเขาพร้อมจะสานต่อเรื่องราวของนักบัญชีอัจฉริยะให้กลายเป็นหนังไตรภาค ซึ่งผมก็เชื่อนะครับว่าใครที่ได้รับชมหนังภาคนี้แล้วเนี่ยก็น่าจะอยากเห็นสองพี่น้องเนี่ยออกลุยด้วยกันอีกครั้งเป็นครั้งที่สามอย่างแน่นอนครับ ประเด็นตกผลึกในวันนี้มีการเปิดเผยเนื้อหาสำคัญของภาพยนตร์นะครับ หากใครยังไม่ได้รับชมสามารถข้ามไปก่อนได้ครับ และประเด็นตกผลึกจากภาพยนตร์เรื่อง The Accountant ทู ที่ผมจะชวนผู้ฟังทุกท่านมาคุยกันในวันนี้ก็คือ ความสัมพันธ์ที่ดีคือสิ่งที่มนุษย์ทุกคนต้องการ ในภาพใหญ่ของภาพยนตร์นั้น มันบอกเล่าเรื่องราวการตามหาคำตอบของปริศนาต่างๆก็จริงนะครับ แต่หากมองลึกลงไปในแต่ละตัวละครแล้ว ภาพยนตร์เรื่อง The Accountant ทู ได้ทำการสะท้อนถึงความบอบช้ำในความสัมพันธ์ของมนุษย์ และการพยายามกอบกู้ครอบครัวที่แตกสลายของตัวละครครับ ภาพยนตร์เริ่มต้นด้วยการพาผู้ชมไปคลุกคลีกับสองตัวละครหลักของเรื่องครับ ซึ่งทั้งคู่เนี่ยต่างก็ต้องการเชื่อมโยงกับมนุษย์คนอื่น เพื่อจะปลอบประโลมความโดดเดี่ยวของตัวเองด้วยกันทั้งสิ้น เราจึงได้เห็นคริสเตียนวูฟพยายามที่จะออกเดท ซึ่งเป็นสิ่งที่ขัดต่อบุคลิกของเขาโดยสิ้นเชิงนะครับ เช่นเดียวกันกับแบร็กสตันมือสังหารรับจ้างผู้โดดเดี่ยว และก็มีปัญหาเวลาต้องเข้าสังคมนะครับ ถึงขนาดที่ว่าการที่เขาเนี่ยจะต่อสายโทรศัพท์หาใครสักคน เขาต้องซักซ้อมอย่างหนักเพื่อความเป็นธรรมชาติของตัวเองการตัดขาดจากความสัมพันธ์ที่ดีมานานเกินไป ทำให้แบร็กสตันตัดสินใจเยียวยาตัวเอง ด้วยการรับสุนัขมาเลี้ยงเป็นเพื่อนยามเหงาครับ และที่ตลกร้ายยิ่งกว่านั้นก็คือ การซักซ้อมคุยโทรศัพท์ของเขาเนี่ย มันก็เพียงเพื่อจะติดต่อขอสุนัขตัวน้อย ให้มาอยู่ในการดูแลของเขาเร็วขึ้นเท่านั้นครับ ซึ่งสถานการณ์สั้นๆดังกล่าว มันได้สะท้อนความโดดเดี่ยวและก็แปลกแยกของตัวละครออกมาได้อย่างชัดเจน ซึ่งก็คาดเดาได้ไม่ยากนักนะครับว่าภารกิจหลักของเรื่องได้ชักนำให้ทั้งสองพี่น้องกลับมาเจอหน้ากันอีกครั้ง อันเป็นโอกาสสำคัญที่ทั้งคู่เนี่ยจะได้ปะผูซ่อมแซมความสัมพันธ์อันซับซ้อน ให้กลายเป็นความสนิทชิดเชื้อเหมือนครั้งยังเด็กอีกครั้งครับ ขณะเดียวกัน ภารกิจที่ตัวละครกำลังพยายามพิชิต มันก็เป็นดั่งเงาสะท้อนในด้านตรงข้าม กับการฟื้นฟูความสัมพันธ์ของพวกเขาโดยสิ้นเชิงครับเนื่องจากทั้งคริสเตียนวูฟและก็แบร็กสตันกำลังตามหาครอบครัวที่ถูกพลัดพรากจากกระบวนการค้ามนุษย์อันโหดเหี้ยมครับ ตัวละครหลักในเส้นเรื่องนี้ก็คืออนนาอิส ซึ่งจริงๆแล้วเธอมีชื่อจริงว่าอีดิธ ภรรยาและแม่ผู้ตกเป็นเหยื่อของความรุนแรง เนื่องจากสามีของอีดิธนั้นถูกสังหารอย่างโหดเหี้ยม ในขณะที่ลูกชายของเธออย่างอัลเบโตก็ได้ถูกจับไปขายเป็นแรงงานราคาถูก ส่วนตัวเธอเองเนี่ยก็ถูกบังคับให้ค้าบริการทางเพศโดยที่เธอไม่ได้ยินยอม ก่อนที่ทุกอย่างจะเลวร้ายมากขึ้น เมื่ออีดิธพยายามจะหลีกหนีจากชะตากรรมของตัวเธอเอง แต่ระหว่างเส้นทางของการหลบหนี อีดิธเนี่ยกลับเจอกับอุบัติเหตุขั้นร้ายแรง จนทำให้ตัวเธอนั้นบาดเจ็บสาหัสครับ นอกจากรูปลักษณ์ที่ต้องทำศัลยกรรมใหม่ทั้งหมดแล้วนะครับ การกระทบกระเทือนทางสมองของอีดิธยังทำให้เธอเนี่ยสูญเสียความทรงจำทั้งหมดของตัวเธอเอง อีกทั้งยังทำให้เธอเนี่ยพบเจอกับภาวะซาวองซินโดรม หรือการค้นพบความเชี่ยวชาญพิเศษที่มันซุกซ่อนอยู่ในสมองของตัวเธอเองครับ ซึ่งสิ่งนั้นก็คือชุดทักษะทางการต่อสู้และกระบวนการป้องกันตัวที่ยอดเยี่ยมมากๆครับ นั่นจึงทำให้อีดิธเปลี่ยนตัวเองให้กลายเป็นอนาอิส และก็รับงานเป็นมือสังหารรับจ้าง โดยที่เธอเนี่ยไม่รู้เลยครับว่าลูกชายเพียงคนเดียวของเธอนั้นถูกคุมขังอยู่อย่างโหดร้ายเพียงลำพัง และก็ต้องกลายเป็นแรงงานตั้งแต่อายุได้เพียงแค่ห้าขวบเท่านั้นครับ สิ่งที่น่าเศร้าที่สุดก็คือ การกระชับความสัมพันธ์ของพี่น้องอย่างคริสเตียนและก็แบร็กสตัน มันคือภาพที่เด็กน้อยอย่างอัลเบโตเนี่ยไม่มีวันได้รับจากครอบครัวของตัวเขาเองครับ เพราะขณะที่คู่พี่น้องในเรื่องนั้นกำลังเชื่อมโยงเข้าหากัน อนาอิสกลับไม่ได้คิดถึงอัลเบโตเลยแม้แต่น้อย ไม่เว้นแม้แต่วินาทีที่เธอเนี่ยได้รับรู้ถึงความทรงจำที่หล่นหายไปของตัวเธอเอง สิ่งแรกที่อนาอิสเลือกจะทำไม่ใช่การพยายามช่วยเหลือลูกชายของตัวเธอเองครับ ในทางกลับกัน เธอกลับเลือกที่จะล้างแค้นผู้ที่อยู่เบื้องหลังกระบวนการค้ามนุษย์มากกว่า แต่ถึงกระนั้น ตัวหนังก็ไม่ได้ใจร้ายจนเกินไปนักครับ เมื่อทั้งคริสเตียนวูฟและก็แบร็กสตันได้ทำการช่วยเหลืออัลเบโต รวมไปถึงเด็กคนอื่นที่ถูกพรากมาจากครอบครัวของตัวเองได้สำเร็จ ซึ่งในมุมหนึ่งก็เป็นดั่งการไถ่บาปต่อความโดดเดี่ยว และชีวิตอันโหดร้ายในวัยเด็กของตัวเขาเองครับ เมื่อมองจากมุมนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นก็นับเป็นบทสรุปที่สวยงามที่สุด เท่าที่โลกใบนี้จะเอื้ออำนวยได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อมองจากประเด็นที่ตัวหนังต้องการจะสื่อสาร อันว่าด้วยความสัมพันธ์ที่ดี คือสิ่งที่มนุษย์ทุกคนล้วนต้องการทั้งสิ้น ฝากไว้ให้คิดกันนะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของ Filmment รีวิวในวันนี้นะครับ ก่อนจากกันไปครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ Filmment เอาไว้ในทุกช่องทางที่ปรากฏอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ และหากใครที่ต้องการจะเข้ามาพูดคุยกับ Filmment นะครับ ทุกท่านสามารถเข้ามาพูดคุยกันได้ในกลุ่ม Open Chat ทาง ไลน์ ครับ ทุกท่านสามารถ search คำว่า Filmment แล้วกดจอยกันเข้ามาได้เลยนะครับ และหากใครต้องการจะสนับสนุน Filmment นะครับ ทุกท่านสามารถกดปุ่ม Super Thanks บน YouTube รวมถึงกดสมัครสมาชิกได้ด้วยเช่นกันครับ ใน อี พี หน้า Filmment จะนำเสนอคอนเทนต์อะไรนั้นต้องขอติดตามกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ Filmment ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ